สวัสดีครับ เป็นอันว่า Brock Lesnar โดนแบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใน SmackDown ตอนล่าสุด หลังจากที่ออกมากระทืบชาวบ้านแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหมทั้งนักมวยปล้ำกีกี้กรรมการยันตากล้อง เรียกว่าโดนกันทั่วหน้ากระเจิดกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง ต่อมาอดัมเพียสก็ขอออกมาเล่นฉากเสี่ยงตาย เพื่อประกาศว่าบล็อกเนี่ยจะโดนโทษแบนจากการกระทำดังกล่าว บล็อกได้ยินแบบนั้นก็เกิดอาการข้องใจทันที ว่าแล้วก็เลยเดินออกมาเคลียร์แบบสุภาพสุภาพ โดยการแจก F5 ให้อดัมเพียสไป 2 ดอกเน้นๆ ซึ่งอานุภาพก็รุนแรงเหลือเกิน เล่นซัดกางเกงของอดัมเพียสเนี่ยขาดเลยทีเดียว คาดว่าหลังจากนี้บล็อกน่าจะกลับไปนอนเล่นที่บ้านแน่ๆ จะสั้นจะยาวอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ดีไม่ดีอาจจะไม่มาปรากฏตัวจนกว่าจะถึงศึก Royal Rumble เลยก็ได้ แล้วบทบาทของบล็อกหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อไป ก็คือสิ่งที่จะมาว่ากันในวันนี้ครับ และนี่คือ 5 ทิศทางของ Brock Lesnar หลังโดนแบนใน SmackDown ครับ จิกแชมป์ Universal กลับบ้าน Brock Lesnar จัดการกระทืบโรมันเรน เอาซักกระเจิดกระเจิงในช่วงเปิดรายการของ SmackDown ตอนที่ผ่านมา หลังจากนั้นพอสบโอกาสท่านก็เปิดตูดแนบไปเลย ชนิดไม่สนใจเข็มขัดแชมป์ Universal ที่ทิ้งเอาไว้กลางเวทีเลยทีเดียว ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าบล็อกที่เก็บเข็มขัดได้เนี่ยจะใจดีถึงขั้นเอาไปคืนให้กับท่านเลยไหม ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นมันก็โคตรจะแปลก ดังนั้นก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับ ที่บล็อกจะเก็บไว้กับตัวต่อไป ถ้าบล็อกจิกเข็มขัดกลับบ้านไปจริงๆ บอกเลยว่าท่านจะต้องกริ้วอย่างแน่นอน จนอาจสั่งให้กุนซือคู่ใจอย่างพอลเฮแมนไปต่อรองกับอดัมเพียสให้ยกเลิกโทษแบนของบล็อกไปซะ มันน่าจะได้เอาเข็มขัดมาคืน ซึ่งก็น่าจะเป็นทางลงที่ดีสำหรับเรื่องโทษแบนของบล็อกนะครับ หรือว่าจะโดนข้อหาลักทรัพย์แทน ก็ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะเนาะ พอบล็อก return เมื่อไหร่ step ต่อไปก็คงเป็นการ rematch กับท่านนั่นแหละครับ ไปโผล่ที่ศึก RAW พร้อมแชมป์ Universal อันนี้เป็นความเป็นไปได้ที่คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นะครับ คือพอ Brock Lesnar กระทืบจนโรมันเรนหนีหัวซุกหัวซุน ก็หยิบเข็มขัดขึ้นมาเป็นการส่งสัญญาณว่าในศึก Crown Jewel แชมป์เส้นนี้ควรเป็นของกูต่างหากโว้ย หลังจากนั้น Brock Lesnar ก็ปรากฏตัวในรายการอีกทีหนึ่งตอนที่ออกมายำใหญ่ใส่อดัมเพียสนั่นแหละครับ แต่คราวนี้มาตัวเปล่านะ ไม่มีแชมป์ Universal ติดตัวมาด้วย ถ้าจะบอกว่าการที่บล็อกไม่มีเข็มขัด เพราะเอาไปคืนท่านแล้วก็ดูไม่น่าจะเป็นไปได้นะงั้นจะเป็นไปได้ไหมครับ ถ้าวันดีคืนดีบล็อกจะไปปรากฏตัวที่ศึก RAW พร้อมเข็มขัดแชมป์ Universal ที่จิกมาจากท่าน หลายคนอาจจะมองว่าเพี้ยนและเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ถ้า WWE จงใจสร้างเนื้อเรื่องในมุมที่บล็อกเนี่ยคิดว่าตัวเองคือแชมป์ตัวจริง มันก็น่าจะเป็นไปได้อยู่นะ สุดท้ายแล้วความเป็นไปได้ข้อนี้ก็น่าจะกาวๆพอกับข้อก่อนหน้านี้ละครับ งั้นไปข้อต่อไปเลยดีฝ่า ใครจะสนเรื่องโทษแบน การโดนแบนคือมุกที่ WWE มักจะหยิบมาใช้กับนักมวยปล้ำพาร์ทไทม์เป็นประจำ อย่างรายล่าสุด ถ้าไม่นับ Brock Lesnar ที่โดนอดัมเพียสแบนไปใน SmackDown ตอนที่ผ่านมา ก็น่าจะเป็นรอนด้าราวซี่นะครับ และจากความเกรี้ยวกราดที่แสดงออกมาในรายการ จะมีอะไรมารับประกันบ้างไหมว่าบล็อกจะยอมรับโทษแต่โดยดี ถึงจะโดนแบนไม่ให้มาปรากฏตัวทางทีวี แต่ไม่ได้หมายความว่าบล็อกจะเข้ามาในโชว์ไม่ได้ซะหน่อย เงินก็มีตั้งเยอะแยะ ซื้อตั๋วสิครับ ในฐานะผู้ชมอย่างเราๆเนี่ยแหละ เพื่อเข้ามาชม SmackDown ไม่สัปดาห์ใดก็สัปดาห์หนึ่ง นี่ยังแสดงให้เห็นถึงความไม่แคร์สื่อ ว่าอดัมเพียสเองเป็นใครวะ มาสั่งแบนสุ่ม4สุ่ม5นะฮะ บล็อกสามารถซื้อตั๋วเข้ามานั่งชมชนิดเกาะขอบเวทีได้เลยนะครับ เพื่อติดตามผลงานของโรมันเรนอย่างใกล้ชิด รับรองได้เลยว่าท่านจะโดนปั่นประสาทจนกลิ้วแน่นอน ก่อนที่จะยอม rematch กับบล็อกในศึก Royal Rumble การทำแบบนี้มันโคตรจะเข้ากับ character ของบล็อกเลยนะครับ เพราะก่อนหน้านี้บล็อกก็รับบทคนเลวมาทั้งชีวิต พอมาเป็นคนดีในศึกซัมเมอร์สแลมจะให้มาเป็นคนดีแบบใสซื่อบริสุทธิ์ก็ใช่ที่ การเป็นคนดีแบบกระโดกกระเดกดูจะเข้ากับบล็อกมากกว่า แถมยังเป็นอะไรที่โคตรบันเทิงด้วยครับ มโนมาซะเยอะนะครับ แต่เมื่อนึกถึงความเป็นจริงก็ต้องบอกว่ามันน่าจะเกิดขึ้นได้ยาก เพราะบล็อกมีสัญญาการปรากฏตัวที่ค่อนข้างจำกัด ดังนั้นถ้าสมาคมอยากให้บล็อกมาปรากฏตัวเยอะขึ้น ก็ต้องจ่ายเพิ่ม ซึ่งค่าตัวของบล็อกก็น้อยซะที่ไหน ดังนั้นเมื่อบวกลบคูณหารดูแล้วเนี่ยป่าวินคงไม่อยากจ่ายถ้าไม่จำเป็นจริงๆ พูดไปแล้วก็น่าเสียดายนะครับ เพราะถ้าในเรื่องที่ว่าเกิดขึ้นจริงๆ การที่ท่านโดนบล็อกปั่นประสาทแบบรัวๆมันจะบันเทิงขนาดไหน แถมยังเป็นการสานต่อเนื้อเรื่องของทั้งคู่แบบยาวๆด้วยครับ ดีกว่าส่งนักมวยปล้ำคนอื่นมาตีกับท่านเพื่อคั่นเวลา ซึ่งผลลัพธ์ก็รู้อยู่แล้วว่าแพ้แน่ๆ เพื่อรอให้บล็อกเนี่ยกลับมาเจอกับท่านอีกทีหนึ่ง เปิดศึกกับดรูแมคอินไทร์หลังจากที่ทำการ draft ไว้นานหลายสัปดาห์ ในที่สุดผลการ draft ก็ถูกนำมาใช้ใน SmackDown ตอนที่ผ่านมาสักที หมายความว่าดรูแมคอินไทร์ย้ายมาเป็นนักมวยปล้ำกับ SmackDown อย่างเป็นทางการเรียบร้อย ดรูคือนักมวยปล้ำปัจจุบันเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ไร้พ่ายในการเจอกับ Brock Lesnar หลังเคยเอาชนะมาแล้วใน WrestleMania ครั้งที่ 36 แถมก่อนหน้านั้นก็เล่นถีบบล็อกสเต็มเบ้าหน้ากำจัดบล็อกออกจากแมตช์ Royal Rumble 2020 แบบได้ใจคนดู ดังนั้นจากสิ่งที่ว่ามาเนี่ย WWE จึงสามารถเอาความบาดหมางในครั้งอดีตมาสานต่อในปัจจุบันได้ทันที ในขณะที่บล็อกถูกแบนไปนอนเล่นที่บ้านชิวๆ ดรูก็คงเปิดศึกกับนักมวยปล้ำคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆ อย่างล่าสุดก็เพิ่งเชือดไซมิเซนไปแบบนิ่มๆ แต่คิดว่านี่ไม่น่าใช่เนื้อเรื่องที่ดรูจะติดแงกอยู่เป็นเวลานาน เคยย้ำไปหลายรอบแล้วนะครับ ว่าการรับในปีนี้ SmackDown คือฝ่ายที่เสียเปรียบสุดๆ เพราะแทบไม่ได้ตัวนักมวยปล้ำ big name เลย ทำให้ดรูแทบจะเป็นผู้ท้าชิงแชมป์ Universal เบอร์หนึ่งแบบแบเบอร์ ดังนั้นถ้าบล็อกไม่อยากให้ศัตรูในอดีตรายนี้ได้ดี ก็ควรกลับมา fight เพื่อตัดโอกาสในการชิงแชมป์ของดรูซะ ไม่กลับมาปรากฏตัวจนกว่าจะถึงศึก Royal Rumble อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่า Brock Lesnar นั้นถูกแบนพอไปกระทืบบรรดาบุคลากรของ WWE ใน SmackDown ตอนที่ผ่านมา ซึ่งไหนๆก็ไหนๆละ ถูกสั่งแบนไปแล้วใช่ไหมเลยจัดการ F5 ใส่อดัมเพียสก่อนจากไปซะ2ดอกด้วย เป็นไปได้สูงลิบลิ่วเลยนะครับว่าบล็อกน่าจะพ้นโทษแบนในช่วงที่ศึก Royal Rumble 2022 กำลังจะเกิดขึ้น โดยอาจจะกลับมาก่อนหน้านั้นเล็กน้อย หรือว่ากลางแมตช์ Royal Rumble เลยก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ดีไม่ดีอาจกลายเป็นผู้ชนะเพื่อไปท้าไฝว้กับโรมันเรนอีกรอบใน WrestleMania ก็ได้นะ ค่อนข้างมั่นใจแบบแน่นอน 100% เลย ว่าเรื่องราวระหว่างท่านกับบล็อกนั้นยังไม่จบ ผสมกับข่าวลือที่เขาว่ากันว่าเดอะร็อกน่าจะยังไม่กลับมาปรากฏตัว จนกว่าจะถึงปี 2023 เป็นอย่างน้อย ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ หมายความว่าบล็อกคือหนึ่งในตัวเลือกที่เหมาะสมเพียงไม่กี่คน ที่จะเจอกับท่านในโชว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี ในตอนนี้ความบาดหมางระหว่างท่านกับบล็อกได้ถูกปูบท วางที่มาที่ไปไว้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ยังเหลือก็แค่การหาข้ออ้างดีๆสักอัน ในการทำให้บล็อกกลับมาเป็นผู้ท้าชิง อย่างเช่นตำแหน่งผู้ชนะ Royal Rumble อะไรแบบเนี้ย เพื่อไปท้าไฝว้กับท่านใน WrestleMania ครั้งที่ 38 ถามว่ามันดีไหม มันก็ไม่ได้แย่ แต่มันจะดีกว่านี้ไหม ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่นักมวยปล้ำพาร์ทไทม์ และนี่คือ 5 ทิศทางของ Brock Lesnar หลังโดนแบนใน SmackDown ครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ บอกกงๆเลยว่าทั้งสมาคมก็มีแค่เนื้อเรื่องนี้แหละครับที่น่าติดตาม จริงๆพยายามหาเนื้อเรื่องอื่นมาทำแล้วนะ แต่บทมันเละเทะเหลวเป๋วแบบเกินใจจะอดทนจริงๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ